อยากที่จะใช้พวกกล้อง mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยมาไลฟ์กันนะครับ ได้ภาพที่คมชัดนะครับ มันเลยต้องมีการตั้งค่าในตัว OBS นิดหน่อยนะครับพอกดโอเคตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกตัว แซด วี อี สิบ ตรงนี้นี่ครับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ข้างหน้านะครับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวเลขจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว output ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนค่าด้านบนนะครับ เรียบร้อยอ่าแล้วก็กดโอเคได้เลย สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาตั้งค่าไลฟ์แนวตั้งใน OBS ผ่านแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับ เวลาเราจะไลฟ์เนี่ยไลฟ์เป็นแนวตั้งแน่นอนนะครับ เพราะว่าคนดูส่วนมากจะดูผ่านมือถือนะครับ พอไลฟ์เป็นแนวตั้งแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะดูได้แบบเต็มตานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยไลฟ์อยู่แล้วนะครับ เป็นแนวตั้งอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาครับ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าสมัยนี้นะครับ อยากได้ภาพที่สวยกว่าเดิมนะครับ สวยมากกว่าตอนที่ใช้ตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยแน่นอนเลยคือเรื่องของ Depth of Field อะไรต่างๆ ก็เลยอยากที่จะใช้พวกกล้อง mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยมาไลฟ์กันนะครับ เพื่อให้ได้ Depth of Field ที่สวยได้ภาพที่คมชัดนะครับ มันเลยต้องมีการตั้งค่าในตัว OBS นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้เราไลฟ์เป็นแนวตั้งได้ผ่านตัวแพลตฟอร์มของ Facebook นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูการตั้งค่าต่างๆของตัว OBS กันว่าตั้งค่ายังไง ถึงจะได้ภาพไลฟ์แบบแนวตั้งนะครับ ไปดูกันเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูเรื่องของโปรแกรม OBS นะครับ ที่เราจะไปตั้งค่ากันเป็นแบบแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู setup ในวันนี้ที่ผมเลือกนำมาใช้นะครับ ตัวกล้องนะครับ ผมใช้เป็นตัวกล้องของ Sony แซด วี อี สิบ นะครับ แบบนี้ ซึ่งกล้องตัวนี้มันมีข้อดีก็คือสามารถที่จะต่อสาย Type C to C นะครับ เข้ากับตัว iMac ของเราได้เลย ตัวกล้องเสียบตรงแบบไม่ต้องผ่านตัวกล่อง Capture Card นะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพเสียงและก็สีที่ได้มาเนี่ยจะดีมากกว่าตอนที่เราผ่านตัวกล่อง Capture Card นะครับ ผมก็จะตั้งติดกับตัวขา Manfrotto Element ตัวนี้นะครับ เป็นขาที่เบานะ การที่เราจะตั้งค่าไลฟ์แบบแนวตั้งนะครับ ถ้าเป็นขางานภาพนิ่งเนี่ยจะดีกว่าขางานวิดีโอนะครับ เพราะว่าขางานวิดีโอเนี่ยมันไม่สามารถที่จะหักคอ เก้าสิบ องศาได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นขาตั้งภาพนิ่งแบบนี้เราสามารถที่จะหักคอเป็นแบบแนวตั้งนะครับ เพราะว่าเราต้องตั้งกล้องเนี่ยเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะครับ ส่วน setup ไฟในวันนี้นะครับ ก็จะมีไฟสองดวงนะครับ เพราะว่าเราจะไลฟ์กันแบบครึ่งตัว เราก็จะเปิดแสงด้านบน แล้วก็จะเปิดแสงด้านล่างด้วยนะครับ เราใช้ไฟสองตัว ซึ่งวันนี้ผมใช้ตัว Nanlite เอฟ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ติดตัว Lantern แปดสิบ เซนติเมตร ทั้งสองดวงเลย เปิดด้านบนลงมาครับ แล้วก็เปิดด้านล่างระหว่างตัวด้วย เวลาชูสินคงสินค้าอะไรอย่างนี้นะครับ สว่างสวยแน่นอนครับ คราวนี้นะครับ เมื่อเรารู้จัก setup ของตัวอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเรื่องของการตั้งค่าในตัวโปรแกรม OBS กันบ้างนะครับ ว่าจะทำยังไงตั้งค่ายังไงนะครับ ให้ตัวกล้อง mirrorless เนี่ยไป ไลฟ์ผ่าน Facebook ให้มันเป็นแนวตั้งได้นะครับ ก็คือเราต้องเซตค่าผ่านตัวโปรแกรม OBS ตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราจะมา add ตัวกล้องเข้าไปก่อนนะครับนี่เมื่อเราสร้างตัว scene เข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาดูที่ซอสตรงนี้นะครับ ซอสตรงนี้เราจะ add ตัว Video Capture Device ตรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าตัว Sony แซด วี อี สิบ ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะต่อสาย Type C to C นะครับ เข้าไปที่ iMac แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านตัวกล่อง Capture Card ได้เลยนะครับ การที่มันไม่ผ่านกล่อง Capture Card เนี่ย เรื่องของแสงสีสันอะไรต่างๆนะครับ มันจะโดน drop ไปน้อยมากๆครับ Video Capture Device ตรงนี้นะครับ เหมือนเราเลือกเอ่อ add กล้องปกตินะครับ ตรงนี้แล้วกดโอเคพอกดโอเคตรงนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกตัว แซด วี อี สิบ ตรงนี้อ่าเลือกมาปุ๊บ นี่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะว่าพอเรา add ตัวกล้องเข้าไปเนี่ยตัว default ของมันเดิมๆเลย คือจะเป็นแบบเป็นแนวแบบแนวขวางแนวยาวแบบนี้นะครับ แล้วคราวนี้พ่อค้าแม่ค้าที่เขาจะไลฟ์กันส่วนมาก เขาจะไลฟ์ผ่านเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นในการเลือกนะครับ เราก็จะมา setting ตรงนี้ แล้วเราก็เลือกไว้ที่วิดีโอนะครับ เราก็เปลี่ยนตัวข้างหลังเนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ ครับนี่ครับเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์ แล้วก็ข้างหน้านะครับเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ตัวเลขจะเป็นแบบนี้นะครับ อัตราส่วนของเขานะ เราก็มาเปลี่ยนที่ตรงวิดีโอตรงนี้นะครับ ตัวล่างเราก็จะเปลี่ยนเหมือนกันไอตัว output ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเหมือนค่าด้านบนนะครับ เรียบร้อยอ่าแล้วก็กดโอเคได้เลย จะเป็นภาพแนวตั้งแบบนี้แล้ว แล้วก็ไปที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการ rotate เก้าสิบ ปุ๊บ มันจะกลับมาตรงแบบนี้นะครับ พอตรงแบบนี้แล้วเราก็ขยับตัวเฟรมเนี่ยให้มันพอดีเลยแบบนี้หรือว่าใครจะ crop จะซูมเข้าไปหน่อยผ่านตัวตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือผมได้เรียบร้อยแล้ว เฟรมภาพที่ผมต้องการไลฟ์เป็นแนวตั้งประมาณนี้ นี่นะครับ เมื่อเราตั้งค่าเป็นแนวตั้งทั้ง OBS นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเราก็ตั้งใส่ตัวขางานภาพนิ่งนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะหักคอลงมาได้ถึง เก้าสิบ องศาแบบนี้นะ เราก็จะได้ภาพที่มาจากตัวกล้อง mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ต่างๆ ที่เป็นแนวตั้ง คราวนี้เราก็พร้อมที่จะนำภาพตรงนี้ไปไลฟ์แล้วนะครับ เวลาเรายื่นคงยื่นของนี่ครับ ตัวของของเราเนี่ยมันก็จะมี depth of field นะครับ มือถือเนี่ยไม่สามารถทำ depth of field ได้เนียนขนาดนี้นะ ได้ภาพที่คมแล้วก็ depth of field สวย ช่องของเราเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาทันทีเลยนะครับอ่ะแล้วคราวนี้ถ้าเราต้องการที่จะเลือกพวกเสียงนะครับ เราก็ add ตัว audio input capture มาเลยครับ อันนี้ก็เสียบตัว mic wireless เข้าไปแล้ว ผมก็เลือกเป็นตัวกล้อง แซด วี อี สิบ นะครับ เหมือนเดิมเลย ก็ทั้งเสียงทั้งภาพเนี่ยมาเลย เมื่อเราเสียบ shotgun หรือว่า mic wireless นะครับ มันก็จะมาพร้อมตัว กล้องเลยนะครับ มาพร้อมสาย ซี ทู ซี ตรงนี้เลย มาทั้งภาพและก็เสียง เราสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ ทั้ง Video Capture Device แล้วก็ตัว Audio Input Capture นะครับ ตรงนี้ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งค่าตัวถ่ายทอดสดของเรานะครับ เข้ามาที่ Facebook ก่อน แล้วก็เลือกถ่ายทอดสดนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในตัวของ Facebook เองเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ rotate มันกลับมาได้ หรือว่าพลิกมุมภาพมันกลับมาได้นะครับ เราจะเลือกเป็น software stream ตรงนี้นะครับปุ๊บ เมื่อเราเลือกแล้วครับ เราก็มาคัดลอก Key Stream ครับ แล้วก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรม OBS แล้วก็ Setting ครับ เลือก Stream อ่า Facebook Live นะครับ Default แล้วก็ตรงนี้เราจะเปลี่ยน Key Stream ที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็กดโอเค เริ่ม Start Streaming นะครับ กดโอเค กด Yes นะครับ แล้วคราวนี้เรามาดูที่ตรงนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ภาพกำลังส่งมา เรียบร้อย นี่ครับ มาแล้ว อันนี้ก็คือภาพที่เราจะดูไลฟ์แบบแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะดูในสมาร์ทโฟนของเรานะ แล้วก็ถ่ายทอดสดให้ดู เริ่มทำการถ่ายทอดสดแล้วเห็นไหมครับว่ามันจะเป็นภาพแบบแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในตัวสมาร์ทโฟนนะครับ เมื่อคนดูดูในตัวสมาร์ทโฟนเนี่ยนี่ก็จะเป็นภาพแบบแนวตั้งเวลาเราไลฟ์นะครับ มันจะได้ภาพที่สวยสดงดงาม ลูกค้านะครับสามารถที่จะดูไลฟ์ของเราได้แบบเต็มตาเต็มจอเลยครับแบบนี้เลย อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับในการตั้งค่าตัว OBS นะครับเพื่อจะใช้ตัวกล้อง mirrorless ของเราหรือว่า ดี เอส แอล อาร์ ของเรานะครับ ใส่เลนส์สวยๆ Depth of Field งามๆ แล้วก็มาเซตค่าใน OBS นะครับเพื่อจะมาทำการไลฟ์ผ่านตัวแพลตฟอร์ม Facebook แบบนี้ เพื่อจะขายของอะไรต่างๆนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนิยมที่จะไลฟ์เป็นแนวตั้งอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้มือถือเนี่ยไม่มีปัญหาครับ แต่สำหรับร้านค้าที่อยากได้ภาพสวย อยากได้ Depth of Field ที่ดีขึ้นนะครับ อยากได้แสงที่งามขึ้นนะครับ ก็เขาจะใช้เป็นตัวกล้อง mirrorless หรือว่า ดี เอส แอล อาร์ นะครับ ซึ่งกล้องสมัยนี้ค่อนข้างที่จะดีมากโดยเฉพาะ Sony นะครับ เพราะว่าเข้าใจคนทำไลฟ์มากๆเลย คือไม่ต้องไปซื้อกล่อง Capture Card นะครับ กล่อง Capture Card ตัวหนึ่งก็ราคา สี่พัน up อยู่แล้วนะครับ เราตัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นได้เลย โดยการเสียบสาย Type C to C ตรงนี้เข้าไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่มันง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ ในการไลฟ์แบบแนวตั้งนะสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆ แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ